สวัสดีครับหาคำตอบองค์พระนะครับ นี่ผมกดอัดเป็นครั้งที่สองนะพอดีมัน เกิดผิดพลาดทางเทคนิคเล็กๆน้อยๆวันนี้มาชม เมื่อคลิปก่อนหน้านั้นนี่ผมนำเสนอพระองค์นี้แล้วก็พระองค์นี้ใช่ไหม แน่นอนพระเนื้อหาแบบนี้ เป็นเนื้อหาที่ ส่วนตัวผมนะ วงเล็บส่วนตัวผมนะไม่เกี่ยวกับชาวบ้านนะ เป็นพระที่มีเนื้อหา safe zone ที่สุดนะครับ safe zone หมายถึงว่าปลอดภัยคือเป็นพระที่เก่า ถึงจะไม่มีที่มาหรืออะไรก็แล้วแต่คุณหาพระที่มีความเก่าอายุแบบอายุ100 ปีอ่ะ100 กว่าปีอ่ะหรือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ เกิน100 ปีอ่ะแน่ๆ คือคุณถือว่าคุณปลอดภัยที่สุดนะครับ นะแต่พระ อันนี้คือ safe zone ผมบอกเลยทุกคน ลองหาพระแบบนี้มาใช้มาศึกษาดูแต่กรณี ผมไม่ได้หมายความว่าตัวผมเองเก่งนะคือผมก็ศึกษาผมก็เห็นพระเยอะมากคือตัวอย่างพระบ้านผมเนี่ยเยอะมากถ้าใครมาเยี่ยมบ้านผมจะรู้เลยผมไม่แพ้รังพระอื่นๆนะครับคือเฉพาะพระที่วางอยู่หน้าผมเนี่ยทั้งพระรูปหล่อทั้งพระผงพระปิดตาพระโลหะพระสมเด็จเนี่ยเฉพาะบนโต๊ะทำงานผมเนี่ย ก็น่าจะหลายหลายร้อยองค์นะแล้วล้วนเป็นพระเก่าทั้งสิ้นนะครับคือคัดกรองไปแล้วอันไหนที่ไม่ชอบใจเลยผมจะรวมใส่ เป็นถุงเป็นกระป๋องไว้ก็คือเตรียมเอาไปแบบใครมาขอทองเหลืองอะไรไปหล่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ผมจะนำเสนอพระอีกชุดหนึ่ง นี่ชุดนี้ที่ผมเก็บสะสมนะแล้วไม่ได้เป็นพระเก็บมั่วซั่วนะผมบอกนะพระที่ผมนำเสนอส่วนใหญ่อ่ะผมจะเป็นพระที่ได้จากบ้านนะครับ ประวัติอ่ะจริงๆมันมีแต่ผมไม่อยากมาเล่านิทานไม่เล่า story ให้พวกคุณฟังอ่ะเพราะว่ามันผมอยากให้คุณดูหน้าพระแล้วเดี๋ยวผมจะเล่า story ประกอบให้คุณฟังนะ พระชุดนี้ เนี่ยพระชุดนี้ก็คือชุดเดียวกันนี่ก็คือพิมพ์เดียวกันแต่ว่าพระกลุ่มนี้จะมีทั้งหมด3แบบ3กายภาพก็คือจะมีกลุ่มที่ลงรักน้ำเกี้ยงนะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นลงรักดำนะครับแต่กลุ่มที่ลงรักน้ำเกี้ยงเนี่ยผมจะยังไม่พูดวันนี้ผมจะพูดถึงกลุ่มที่เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ พระชุดนี้ผมได้จาก เป็นบ้านแบบ พี่คนหนึ่งนะครับที่รู้จักกันเป็นลูกค้าผมเองนั่นแหละแล้วบ้านเขาค่อนข้างที่จะเป็นมีฐานะ อยู่ในย่านแถวถนนแถว ถนนวิสุทธิกษัตริย์แถวนั้นย่านๆนะตรงไหนสักที่แหละพระชุดนี้ผมได้มานานมากแล้วนะครับ จากคำบอกเล่าที่เขาเล่าให้ฟังนะจริงเท็จประการใดผมไม่ทราบเพราะว่าพระชุดนี้ คือตัวผมเองอะอายุประมาณ40กว่านะ40กว่าพี่คนนั้นอะณเวลานั้นอะย้อนไปก็น่าจะเป็นสัก ประมาณช่วง ก่อนที่ผมจะเดินไม่ได้นะก็คือสัก ย้อนไปร่วม มากกว่า7 ปีมากกว่า7 ปีนะ พี่เขาเล่าให้ฟังว่าพี่เขาจะอายุมากกว่าผมนะพี่เขาจะอายุอยู่ช่วงประมาณ ผมก็ไม่เคยไปถามใครนะเสียมารยาทนะแต่เพราะผมดูแล้วเขาน่าจะอายุประมาณช่วง50กว่าๆนะครับ เขาได้เล่าให้ฟังว่าเขาเห็นผมเป็นคน สนใจพระเครื่องผมชอบพระเครื่องเขาก็เลยบอกว่าพระบ้านเขาอ่ะมีเป็นพระตั้งแต่สมัยคือเขาเกิดมาเขาก็เห็นแล้วล่ะพระกลุ่มเนี้ยที่เขาเก็บไว้เนี่ยอยู่ในลังอยู่ในหีบอยู่ในอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่ทราบเขาหรอกก็ผมก็สนใจนะแต่เขาบอกว่ากลุ่มส่วนใหญ่จะเป็นพระสมเด็จนะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่า ทางบ้านเขาอะครับบรรพบุรุษเขาน่ะจะ อะไรล่ะอาเหล่ากงอาเหล่ามาอะไรเขาก็ผมไม่รู้หรอกนะคือ เขาว่าเขาทำบุญนะครับตั้งแต่ยุคสมัย ตั้งแต่หลวงปู่ภูท่านอยู่นะตั้งแต่หลวงปู่ภูท่านอยู่จนมาถึง อะไรนะถัดจากหลวงปู่ภูท่านนะครับนะเขาก็ได้พระกลุ่มนี้มาซึ่ง ก็ประมาณนั้นนะส่วนตัวผมก็ได้มาพระชุดนี้จำนวนไม่มากหรอกก็จำนวนน่าจะสักหลักหลายๆร้อยองค์นะครับมีรวมทั้งหมดแล้วก็ มีอยู่10กว่าพิมพ์นะครับที่แยกออกมาได้นะมีทั้งหมด3รูปแบบนะครับ ตอนนั้นผมก็ไม่มีความรู้อะไรหรอกจนมาช่วงประมาณโควิดแรกๆอ่ะเริ่มมีพระสายอนุรักษ์หรือว่าสายกล้องพันเอ็กกันแหละมาผมก็เริ่ม ศึกษาเริ่มอะไรเงี้ยจนมารู้นะก็ได้มีการส่งถามกลุ่มนู่นกลุ่มนี้เริ่มเอาไปให้เขาเช็คหรือว่าเริ่มเอาไปส่งประกวดนะครับตาม สายอนุรักษ์นิยมทั้งหลายก็เอาไปติดรางวัลมาได้หลายถ้วยเหมือนกันนะกับพระชุดนี้นะครับ แล้วก็ได้นำเอาไปให้อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงในสาย วิทยาศาสตร์นะครับก็ได้มีการสอบถามอะไรเงี้ยก็มี ส่วนใหญ่เลยเขาก็จะตีนะครับส่วนใหญ่เขาตีเป็นวัดระฆังหมดเลยไม่มีใครตีเป็นบางขุนพรหมเลยแต่ทั้งที่ต้นตอนะครับจากที่ทราบอ่ะพระชุดนี้น่าจะได้มา จากทาง บางขุนพรหมนี่แหละ อันนี้ไม่แน่ใจนะเป็นเรื่องของคำบอกเล่านะแต่ผมอยากให้ดูที่หน้าพระนะครับ อันนี้ผมเล่าประกอบเฉยๆนะคุณไม่ต้องเชื่อผมนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เชื่อ 100% ผมดูจากหน้าพระแต่ จากคำบอกเล่านะครับก็เล่าประกอบมาเขาก็บอกมาแบบนี้ผมก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ อ่ะแต่พระชุดนี้ นี่สององค์นี้เนื้อหาจะต่างกับพระกลุ่มนี้อย่างสิ้นเชิงเลย นี่ เนื้อหาจะต่างกับพระกลุ่มนี้อย่างสิ้นเชิงเลยอย่างพระกลุ่มนี้ก็คือเป็นลักษณะเนื้อผงนะครับเนื้อผงเนื้อปูนแล้วก็มีการเคลือบนะครับอายุอานาเนื้อหาก็ค่อนข้างมีความจัดนะแต่พระกลุ่มนี้ นะครับเป็นพระ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเนื้อผงพุทธคุณนะแล้วก็มีลักษณะของมวลสาร ไม่รู้ว่าจะเป็นการคลุกหรือว่าเป็นการโรยนะครับก็มีบางองค์ก็มีมากบางองค์ก็มีน้อยนะก็จะมีกลุ่มที่เป็นเม็ดสีแดงสีเขียว นะครับเพิ่มเติมเข้ามานะ แล้วเนื้อหาเขาอะจะเป็นเนื้อกลุ่มแบบเนื้อผงพุทธคุณนะครับเป็นพระกลุ่มที่ น่าสนใจแม่พิมพ์ก็จัดอยู่ในกลุ่มแม่พิมพ์ที่แบบ เป็นแม่พิมพ์แบบกลุ่มพวกบล็อกหินมิโกนะครับมีการตัดขอบแบบค่อนข้างเรียบร้อยเลยส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบนะ อ่ะอันนี้มาดูเนื้อหากันแน่ๆพระอย่างเงี้ย ไม่ใช่พระเก๊อยู่แล้ว 1,000,000% ไม่มีทางเป็นพระเก๊เลยแต่แค่ว่ามาสืบอีกทีนึงว่ามันเป็นตามคำบอกเล่าไหม ถ้าตามคำบอกเล่าก็คือทางบ้านเขาเนี่ยมีความทำบุญน่ะทำบุญเกี่ยวกับวัดเนี่ยบางขุนพรหมเนี่ยแต่ผมไม่รู้หรอกว่า เขาจะได้มาช่วงไหนยังไงแบบไหนอะไรเราไม่รู้นะครับแต่ผมว่าเชื่อว่าเขาไม่ได้โกหกหรอกเพราะผมก็เห็นอยู่นะครับบ้านเขาค่อนข้างมีฐานะแหละนะครับ พระกลุ่มนี้เขาได้กันมาตั้งแต่คือพี่เขาอายุประมาณสักผมว่าน่าจะมีสัก50 50 กว่าๆแล้วนะแล้วก็เขาบอกว่าแกเกิดมาแกก็เห็นแล้วเพราะฉะนั้นพระกลุ่มนี้ก็คือต้องมีอายุมากกว่า50 ปีแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูกันมาดูเนื้อหากันนะครับ <coughs> ขอโทษ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เกตโบตูมนะครับเป็นพิมพ์เกตโบตูมตอนเด็กๆผมเคยเห็นพิมพ์นี้รู้ว่าทำไมผมถึงตัดสินใจเก็บพระชุดนี้จากบ้านพี่เขามาเพราะเมื่อตอนเด็กๆอ่ะผมเคยไปร้านตัดผม ใครเคยมีหนังสือพระยุคเก่าๆอ่ะคุณจำพระพิมพ์นี้ไว้ให้ดีคุณลองไปเปิดดู คุณจะเคยเห็นพระพิมพ์นี้ นะครับคุณลองนึกคุณจะจินตนาการดูถ้าเกิดคุณรุ่นราวคราวเดียวกับผมเนี่ยคุณไปตัดผม ตอนนั้นเด็กๆผมก็คือไปตัดผมทรงนักเรียนนะครับ เวลา ทุกเดือนเราก็จะต้องไปตัดผมนะเพื่อที่เราจะได้ไม่โดนก้อนเราก็จะไปนั่งอยู่ตามร้านตัดผมนะครับก็ต้องไปรอคิว และแน่นอนเขาก็จะมีหนังสือก็จะมีหนังสือพระแล้วก็พวกหนังสือนวลนางอ่ะร้านตัดผมมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็มีกลุ่มหนังสือพิมพ์ คือจะมีหนังสืออยู่ประมาณเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจมันจะร้านไหนยังไงก็เป็นฟอร์มนี้นะก็คือจะมีหนังสือพระจะมีหนังสือแบบหนังสือโป๊นะครับร้านตัดผมเนี่ยอันนี้เรื่องจริงแล้วก็จะมีหนังสือพิมพ์นะแน่นอนเราเป็นเด็กแหละเราก็แบบเราก็ไม่คงจะทะลึ่งตึงตังไปต้องซื้อหนังสือโป๊ครับเราก็หยิบหนังสือพระมาดูนั่นแหละอาจจะเป็นความที่ทำให้ผมมีความชื่นชอบพระเครื่องมาตั้งแต่ตอนนั้นด้วยแหละนะครับ เนี่ยผมเคยเห็นพระพิมพ์เนี้ยเคยมีลงหนังสือเก่าๆอยู่นะผมเคยเห็นผมจำได้นะครับเนี่ยตอนนั้นมีการเล่นหากันแหละผมจำได้แต่มารายละเอียดผมไม่แน่ใจว่าเขา เป็นตีเป็นที่ไหนยังไงแบบไหนนะครับอันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะแต่ว่า พระพิมพ์เนี้ยเป็นพระพิมพ์เกศบัวตูมนะครับหรือจะมองเป็นเจดีย์ก็ได้เพราะว่าพื้นฐานคล้ายกันแต่ดูแล้วน่าจะเป็นเกศบัวตูมนะครับ นี่มาดูเนื้อหากัน เนื้อเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับคือไม่มีความจัดเลยแหละคือ มันไม่ได้จัดจ้านแบบเนื้อพวกนี้ มันไม่ได้จัดจ้านแบบเนื้อพวกนี้อ่ะแล้วเราจะรู้เราจะมั่นใจได้ไงว่ามันเก่าผมมั่นใจนะว่าเก่าและเก่ามากด้วย คุณ นึกถึงพระ เนื้อผงพุทธคุณนะครับเนื้อผงอ่ะเนื้อผงที่มันป่นๆอ่ะคุณคิดดูเด็กการเวลาที่มันผ่านมา นึกออกไหม คือการเวลาที่มันผ่านมาแล้วมันไม่ได้มีสารอะไรเคลือบกรณีที่มันมีเคลือบก็คือมันก็จะมีเนี่ยเห็นไหมองค์นี้มีเคลือบคือเคลือบแบบรักน้ำเกลี้ยง ถ้าเราไปเทียบอายุแล้วอ่ะเนี่ยรักน้ำเกลี้ยงเดี๋ยวไว้พวกรักน้ำเกลี้ยงเดี๋ยวค่อยดูที่หลังดูเนื้อผงก่อน ทำไมผมถึงมั่นใจว่าพระชุดนี้เก่านะครับดูจากเรื่องของรักดูจากเรื่องของคราบดูจากเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็ ให้ดูอีกว่าเป็นลักษณะพระแบบนี้คือมันเป็นเนื้อแบบเนื้อผงพุทธคุณอ่ะเป็นเนื้อผงแบบเนื้อปูนอ่ะเนื้อผงอ่ะออกแนวแบบ คล้ายๆพระวัดปากน้ำอ่ะแต่มันเก่ากว่าพระวัดปากน้ำเยอะเลยนะครับแล้วด้วยพิมพ์ลักษณะพิมพ์เนี่ยมันเป็นพิมพ์แบบหินมิโกนนะครับ แล้วก็พิมพ์ผมก็ว่ามันไม่น่าจะจัดอยู่ในพิมพ์ของพวกช่างหลวงอ่ะน่าจะเป็นกลุ่มของพิมพ์พวกช่าง ช่างสิบหมู่ช่างอะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะแต่ว่ามีฝีไม้ลายมือพอสมควรนะในการแกะแม่พิมพ์นะครับ อันนี้มาชมกัน นี่ มองดูเผินๆได้ไหมเป็นเนื้อขาวๆและพระแบบนี้ไม่เดินสนามไม่ค่อยเจอผมว่าไม่ค่อยเจอเชื่อผมได้เลย นะนานๆจะมีหลุดๆแบบโผล่มาทีนี่เนื้อเห็นไหม คุณเห็นเนื้อไหมเนื้อเขาจะไม่มีความตึงเลยคือมันเก่ามันงอกบางคนน่ะเขาตีว่าเป็นพระลงกุด้วยซ้ำผมแบบคือพระกลุ่มนี้ผมมาให้ใครดูอ่ะคือมันมีคนตีแบบหลากหลายมากอ่ะบางคนก็ว่าเฮ้ยนี่มันขี้กุนี่ว่าบางคนก็ว่าเฮ้ย มันนู่นมันนี่คือมันมีคนที่ดูพระกลุ่มนี้แล้วแบบเขาตีได้เป็นหลากหลายมากอ่ะแต่ไม่มีใครตีพระกลุ่มนี้ผมเก๊เลยนะ เพราะฉะนั้นก็ดูกันจากคำบอกเล่าอ่ะมันมีความเกี่ยวพันกับทาง พังขุนพรหมนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจอ่ะแต่ผมให้ใครดู ขณะผมไปส่งประกวดเขาก็ตีเป็นวัดระฆังกันหมดนะไม่มีใครตีเป็นบางขุนพรหมเลยผมก็แปลกเหมือนกัน อันนี้มาดูพิมพ์ก็เป็นพิมพ์เกศโบตูมนะครับก็คือจะเป็นพิมพ์แบบ เกศโบตูมที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละแต่ว่ารูปลักษณ์เขาจะค่อนข้างที่จะแบบมีความแตกต่างนะครับ ก็คือเป็นศิลปะแบบเนี่ยพระพักตร์ประมาณนี้หน้าใหญ่ๆมีหูนะครับมีหูก็คือเป็นศิลปะศิลปะแบบ ออกเป็นแบบ พิมพ์เกศโบตูมที่ปกติผมก็ไม่มีเทียบนะตรงนี้ขอโทษที นะเนี่ยเกศตรงนี้เขาจะมีมวยนะครับเดี๋ยวผมก็เอาองค์ชัดๆดูสิวะ นี่ โอเคเห็นไหมพระพักก็เป็นประมาณนี้ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่สวยมากนะ แล้วพิมพ์นี้มีตรงกับในหนังสือของท่าน ไอ้หนังสือพระสมเด็จอะที่เป็นตำราที่ท่านอาจารย์ตียมประวายท่านเขียนพิมพ์นี้มีตรงเลยนะครับอยู่ในพิมพ์อยู่ในเป็นแม่พิมพ์เกศบุตุมที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละต้องไปเปิดดูอะนะครับ มีหูเนี่ยมีมวยผมแล้วก็มีเกศเห็นไหมเกศที่เป็นลักษณะแบบบัวตูมนะครับ นะ เนี่ยแล้วก็มีหน้าอกแล้วก็มีลักษณะของสังกติคมๆเลยนะคมๆเลย นะครับแขนฝั่งนี้จะแกะค่อนข้างทิ้งเห็นไหมแต่แขนฝั่งนี้จะวาดวงเล็กน้อยแต่ข้อศอกจะค่อนข้างต่ำไปสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมดูข้อศอกค่อนข้างต่ำนะครับแข้งเป็นแบบแข้งหมอนนะครับมีเส้น ผ้าทิพย์นะครับนี่เป็นฐานหมอนมีเส้นโบลูกแก้ว มีฐานสิงห์นะครับแล้วก็มีฐานเขียงนะครับ มีซุ้มผ่าหวายที่ค่อนข้างจะหนาสักหน่อยนะครับ แม่พิมพ์ดูแล้วค่อนข้างที่จะจัดอยู่ในแบบค่อนข้างตื้นนะแต่ก็ไม่ได้ตื้นแบบพระถอดพิมพ์พระเก๊นะ ที่แน่ๆเราดูเห็นไหมสังเกตไหมพิมพ์แก ดูดีๆนะ มองอย่างนี้ พิมพ์เขาอะจะไม่ได้แบบสมมาตรก็คือแบบไม่ได้เข้ากลางเป๊ะก็คือพิมพ์แกจะเหมือนเอียงๆอะเหมือนกับว่าตอนช่างเขาแกะพิมพ์อะเขาจะ mark ตำแหน่งเห็นไหมเหมือนพิมพ์อะเขาจะเอียงไปฝั่งเนี้ย เห็นไหมครับเหมือนเขาจะเอียงไปฝั่งเนี้ยเข้าใจไหม เนี่ยคือสัดส่วนเขาอะ เห็นไหมครับฝั่งเนี้ยเหมือนพระจะเอียงไปฝั่งนี้หน่อยหนึ่งเห็นไหม มันก็เลยทำให้ดูข้อศอกฝั่งเนี้ยมันต่ำกว่าหน่อยหนึ่งมั้งเพราะว่าการ mark ตำแหน่งอ่ะการ mark center เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ นี่เห็นไหมลองดูพระนะทั้งสององค์เลย เห็นไหม ดูการ mark center เขาเห็นไหม center เขาจะไม่ได้อยู่ใน center แบบที่ตรงอ่ะ เห็นไหมครับ เนี่ยลองมองดูนะ เข้าใจไหม เห็นไหมฝั่งนี้เขาจะเอียงอ่ะก็คือกินพื้นที่ไปทางขวานะ เห็นไหมครับ เนี่ยมันเอียงเล็กน้อยอ่ะดูมันเหมือนเอียงเอียงอ่ะเหมือนแบบเป็นเอียงเอียงไปอ่ะครับ เนี่ยอันนี้จะเห็นชัด เห็นไหมดูแล้วเหมือนจะเขาจะเอียงเอียงโยไปทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับเห็นไหม แต่ก็เป็นพิมพ์ที่สวยนะแล้วก็มีเอกลักษณ์และค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เลยเพราะสวยผมว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่สวยนะครับ ส่วนเนื้อหาเป็นเนื้อลักษณะแบบเนื้อผงพุทธคุณหรือว่าเนื้อแบบเนื้อผงปูนอ่ะผงช็อกอ่ะออกไปทางแบบ มันไม่ใช่แบบ มันเหมือนเป็นผงแบบพวกแก่ดินสอพองอ่ะคือ ยังไงอะ คือมันไม่ได้เป็นปูนแบบเนี้ยมันไม่ได้ออกเป็นปูนขาวแบบปูนจ๋าๆแบบนี้นึกออกไหมครับคือมันจะออกไปทางแบบผงแบบผงดินสอพองอะ ถามว่ามีความแก่งไหมคือเขามีความแก่งในแบบของเขานะเนี่ย เห็นไหมครับ คือเขามีความแก่งในแบบของเขานะแต่ว่าเนื้อเขาเป็นโซนแบบเนื้อผงพุทธคุณนะครับคือเขามีเสน่ห์ของเขานะครับ นี่มาดูเนื้อหากัน นี่ เห็นไหมพื้นผิวเขาจริงๆพระชุดองค์เนี้ยชุดเนี้ยจะสวยทุกองค์แหละแต่ว่าลักษณะของพื้นผิวเนี่ยคือเขางอก เห็นไหมครับ เข้าใจไหม เนี่ยพิมพ์ทรงเขาจะมีลักษณะของกรอบกระจกแล้วก็เส้นบังคับพิมพ์ชัดเจนเลยแล้วก็การตัดของเขาเนี่ยเขาจะตัดแบบชิดเส้นบังคับพิมพ์นะครับ เห็นไหมทุกองค์เลยขอบข้างจะเป็นแบบขอบเรียบๆนะครับเนี่ยมีเส้นกรอบกระจกเห็นไหมแล้วกรอบกระจกเนี่ยเขาจะตั้งฉากเลยไหมก็คือพิมพ์ก็จะแกะแบบตื้นๆน่ะก็คือเป็นลักษณะแบบพิมพ์หินมิโกนนะครับ เนื้อเห็นไหม เนื้อจะงอกทุกองค์เลย เห็นไหมจะไม่เรียบตึง เห็นไหมครับ เห็นไหมพื้นผิวเขาจะมีความแบบงอกอะ งอกมาเนี่ยอย่างองค์เนี้ย เนี่ยตรงนี้มีลักษณะของลาด้วยมีขึ้นลาด้วยอันนี้ผมเก็บไม่ดีหรือไงไม่รู้ เนี่ยมีลาขึ้นไอ้ลานี่ไม่ใช่ปัจจัยลานี่มันขึ้นใหม่นะครับแต่ลักษณะพื้นผิวเนี่ยคุณเห็นไหม เห็นไหม การงอกตัวของเขาเนี่ยเห็นไหมเนื้อหาเขาเนี่ย ดูมีเสน่ห์มากเลยนะเนื้อเขาจัดอยู่ใน อาจารย์แกบอกว่าจัดอยู่ในโซนเนื้อปูนนุ่มนะครับเนื้อปูนนุ่มนะครับ แต่ผมเรียกว่าเนื้อผงพุทธคุณแหละเพราะว่าดูแล้วมันแบบ มีความละมุนตา หน้าแขวนผมเคยให้พวกกันเอาไปใช้ไปแขวนนะแล้วเขาก็แขวนเขาไปเลี่ยมทองแขวนนะโอ้โหแบบยิ่งแขวนยิ่งสวยเนื้อมันจะสวยเนื้อมันจะจัดโดยเฉพาะพิมพ์เส้นด้ายพิมพ์เส้นด้ายสวยมากพิมพ์เส้นด้ายเป็นพิมพ์เส้นด้ายของบางขุนพรหมเลยนะสวย เห็นไหมครับดูเนื้อ เห็นไหมแล้วเขาจะมีเม็ดมวลสารมามีเม็ดเขียวด้วยมีเม็ดเขียวมีเม็ดอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าจงใจใส่มวลสารนะครับเนี่ยพื้นผิวปะเขาจะไม่มีเรียบตึงคือจะเป็นคราบอะที่มันเกิดเป็นคราบน้ำปูนอะที่มันเกิดขึ้นตามอายุของเขาอะ ขอบข้างค่อนข้างเรียบนะครับเพราะว่าพระกลุ่มนี้ ผมว่าเนื้อก็เป็นเนื้อค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อละเอียดนะครับเป็นปูนแบบเนี่ยเป็นปูนเป็นผง และน่าจะเข้าด้วยน้ำมันตังอิ๋วนะดูแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นเนื้อโซนน้ำมันจัดแบบตังอิ๋วอะจนมันแบบอมเหลืองอะก็คือเป็นเนื้อแบบผงพุทธคุณอะ ด้านหลังเห็นไหม เนื้อเขาเนี่ยไม่ได้แกร่งแต่เขามีความจัดในแบบของเขาอ่ะเป็นแบบเนื้อผงอ่ะเนื้อผงที่มันมีความจัด เนี่ยพอจะเข้าใจไหมครับ ก็เป็นพระที่มีเสน่ห์นะที่ว่าผมเอามานำเสนอเพราะว่าพระชุดนี้ ผมได้มาจากบ้านนะครับไม่ได้แบบเก็บมาตามอะไรอย่างเงี้ยพระที่เป็นพระแบบที่เขาเก็บจากบ้านเขานะครับ ถ้าจากคำบอกเล่าของพี่เขาก็คือพระชุดนี้มันมีอายุมากกว่า50ปีแน่ๆนะครับแต่ว่ามันจะอยู่ในช่วงไหนยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ดูอีกองค์หนึ่ง เห็นไหม จริงๆพิมพ์ทรงเขาชัดเจนนะครับแต่ว่าเรื่องของคราบเนี่ยพวกการงอกตัวคราบน้ำปูนนะครับ คราบน้ำปูนที่มันก่อตัวขึ้นมาเห็นไหม เห็นไหมครับมันทำให้ดูมีเสน่ห์มากอ่ะมันดูแบบ คุณต้องเห็นองค์จริงอ่ะแล้วภาพองค์จริงเขาจะแห้งนะคือเขาแห้งแบบแห้งสนิทเลยนะแห้งแล้วก็มีคราบน้ำปูนฟูๆพองๆแบบนี้แล้วมันสวยมากอ่ะ เห็นไหมแล้วก็มีมวลสาร แต่มวลสารเนี่ยเหมือนกับว่าเขาแบบเขาจงใจใส่เพื่อคลุกลงไปในเนื้อผงนะครับ พระกลุ่มนี้ลองเอาแม่เหล็กดูดบางองค์ดูดล้มมันอ่อนแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดูดนะครับแต่มีบ้างบางองค์อ่ะ นะครับ แต่เป็นพระที่น่าแขวนเพราะว่าสวยสวยผิวพรรณสวยมากแล้วเป็นพระเก่านะครับ เก่ากว่าหลวงพ่อแพรแน่ๆนะครับเก่ากว่าแน่นอนแต่แค่ว่าเนื้อเขาเป็นเนื้อโซนแบบเนื้อผงนะครับเนื้อผงที่มันแบบ ยังไงผมรู้จะอธิบายไงนะเป็นโซนที่เนื้อผงอะผมว่านักสะสมพระสมเด็จน่าจะเข้าใจดีนะครับ เห็นไหมเนื้อ มวลสารครบถ้วนนะครับมวลสารนะครับแล้วเนื้อหาเขาอะเห็นไหมเนื้อหาเขาน่าสนใจอะเขาเป็นแบบเนื้อผงพุทธคุณอะน่าแขวนนะครับพวกเนี้ย เห็นไหมอาจจะเป็นพระพิเศษหรืออาจจะเป็นพระที่ทำแบบประจำเฉพาะเจาะจงหรือว่าอะไรขึ้นมาเงี้ยนึกออกไหมครับเพราะว่าด้วยแม่พิมพ์อะไรต่างๆเขาอะ มันเป็นพิมพ์ที่แบบตั้งใจและเจาะจงทำขึ้นมานะครับ เห็นไหมการแตกร้าวรานอะไรเขาก็มีเป็นปกตินะครับแต่ว่าต้องเข้าใจว่าเนื้อเขาเป็นเนื้อแบบเนื้อผงอะ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ น่าสนใจมากแล้วดูดิคราบแบบคราบน้ำปูนะครับที่มัน เห็นไหมที่มันก่อตัวที่มันงอกอะไรต่างๆอ่ะมันน่าสนใจนะ แล้วถ้าส่องลงไปเนี่ยมันก็คือมีลักษณะแบบพวกทรายเงินทรายทองไม่ต้องห่วงครับมีครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้ผมนำเสนอให้ดูอยากให้เห็นหลายๆแบบสไตล์การเก็บพระของผมอะ คือ story ที่ผมเล่าอ่ะคุณไม่ต้องเชื่อหรอกแต่ว่าคุณลองดูหน้าพระละกันว่ามันเป็นแบบไหนนะครับพระกลุ่มเนี้ย คุณลองดูแล้วคุณลองมองดูว่าพระที่เขาเล่นหากันณปัจจุบันเนี้ยผมว่าเนื้อหาคล้ายๆนี่แหละบวกลบประมาณนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงนี้ถ้าผมตีพระกลุ่มนี้นะ น่าจะอยู่ในช่วงพระยุคกลางๆยุคปลายๆนะเพราะว่า ด้วยของแม่พิมพ์เราจะจัดว่ามันเป็นยุคปลายมันก็ไม่เชิงนะเพราะว่าศิลปะที่เขาทำเนี่ยมันน่าจะเป็นกลุ่มของพระยุคแบบ แบบ ปลายยุคกลางแล้วครับแล้วก็ช่วงต้นยุคปลายอะไรประมาณนั้นนะเป็นไปได้นะ ไอ้คันว่าจะตีไม่ทันยุคไหมมันก็ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าความเก่าเพราะว่าความแห้งความเก่าเขาอะมันเกินพระแบบ มันด้วยสูตรด้วยอะไรมันเกินมามันเกินอะความงอกความแห้งความอะไรต่างๆแล้วเรื่องของกลุ่มมวลสารต่างๆที่เขานิยมใช้ในพระนึกออกไหมครับประมาณนั้นนะ อันนี้อาจจะผมอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองก็ได้แต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจกับพระชุดนี้นะเอาไปแขวนได้เลยแขวนได้อย่างดีเลยแล้วสวยงามมากเอาไปเลี่ยมทองเลยบอกโคตรขึ้นเลยผ่องสวย ขาวแบบเนื้อขาวแห้งสะอาดอะนึกออกไหมครับสวย ยิ่งแขวนยิ่งงอกยิ่งแบบยิ่งงอกอะน้ำปูนมันยิ่งงอกงอกขึ้นมานึกออกไหมครับ ผมมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งเขาทำพวกหมวกเครื่องแบบตำรวจอะไรเงี้ย ผมก็เขาก็สักกับผมหมดไปหลายตังค์นะผมก็แบ่งพระอันนี้แหละให้เขาไปแขวนองค์นึงแต่ผมให้พิมพ์อะไรเข้าไปไม่รู้เขาไปเลี่ยมทองใช้นะโอ้โห เขามาหาผมทีไรผมต้องขอเขาส่องทุกครั้งเลยผมชอบมากเลยนะเพราะว่า มันได้ไอตัวเข้าไปแล้วมันยิ่งสวยอะพระเนื้อเนี้ยนึกออกไหมอย่างพระเนื้อแก่งเนี่ยมันแขวนไปคือวิวัฒนาการมันจะมีแหละแต่มันจะไม่ได้แบบเหมือนพวกพระเนื้ออ่อนอะพวกปูนนุ่มเนี่ยไปแขวนแล้วมันแบบโอ้มันสวยอะมันสวยอะผมชอบนะ อ่ะประมาณนี้เล่าสู่กันฟังนะใครมีแบบผมไม่ต้องส่งมาให้ผมดูแล้วครับก็เอาเป็นว่าสไตล์ผมเก็บพระแบบเนี้ยคือผมมั่นใจมากนะพระแบบเนี้ยนะครับ แต่เรื่องของที่มา ที่ผมบอกอ่ะก็คือมีความเกี่ยวพันกับทางบางพรมนั่นแหละแต่ว่าจะวาระไหนอันนี้ผมไม่ทราบจริงนะครับนะ โอเค เนื้อหาดีก็ กดถูกใจกันบ้างนะครับกดแจ้งกดถูกใจ กดติดตามกดแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะแล้วก็คอมเมนต์เปิดไว้สามารถคอมเมนต์ได้ ยินดีรับฟังหมดแหละครับอย่าด่าด่าก็บล็อกแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นรสนิยมของผมล้วนๆไม่ได้เกี่ยวกับใครไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวงการไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครอะเกี่ยวกับเรื่องของผมคนเดียวนี่แหละนะครับ นะ โอเคสอบถามเพิ่มเติมสนใจพระชุดนี้ผมพอมีจะแบ่งอยู่ได้ก็จำนวนหนึ่งนะที่ว่าคัดไว้แล้วก็สวยทุกองค์นะครับพระชุดนี้ไม่ได้พระกะเลกะล่านะเป็นพระที่ได้มาจากบ้านจริงๆนะครับ ตามคำบอกเล่านะเดี๋ยวไว้จะนำพิมพ์อื่นๆมาให้ดูให้ชมนะครับโดยเฉพาะพิมพ์ เส้นด้ายสวยมากสวยจริงๆสวยมากๆนะครับนะคลิปนี้แยกย้ายสวัสดีครับ